สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อูโตต้าเจริญค้านะคะ วันนี้มาส่งมอบรถนะคะ ให้คุณแจ่มนะคะ บริษัท JRY นะคะ ถ้าไงวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณแจ่มมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจอูให้อูรับใช้นะคะ วันนี้มาปล่อยรถ2คันเลยนะคะ ถ้าไงนะคะ เดี๋ยวเชิญชมกันได้เลยนะคะ ว่าอูปล่อยรถรุ่นไหนนะคะ สวัสดีค่ะ โอโตต้าเจริญค้านะคะ วันนี้มาส่งมอบรถยนต์นะคะ ให้คุณแจ่มนะคะ คันนี้นะคะเป็นคันที่2นะคะคันนี้ลูกค้าคุณแจ่มนะคะมารับรถนะคะทั้งหมด2คันนะคะ นะคะ ทำให้ กิจการรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆนะคะ คันแรกนะคะไปแล้วนะคะ คันที่2นะคะ เตรียมตัวส่งรถนะคะ ส่งรถให้คุณแจ่มนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันดีมากๆเลยค่ะ ส่งรถของคุณทำเงินล้านนะคะ ให้คุณแจ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้คุณธุรกิจการงานรวยร่ำรวยสีสุขนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาขอบพระคุณนะคะที่ให้อูรับใช้นะคะ วันนี้เป็นวันดีมากๆเลยนะคะ